วันนี้ปิ๊กมากินข้าวตอนบ้านครับ ปะมะถั่วในตู้เย็น <coughs> นึกว่าจะตำมะถั่วสักหน่อยครับเนี่ยตำเครื่องกันครับปรุงอย่างเซตเดี๋ยวเราจะมะถั่วใส่เตือเดียวครับเนาะ ปาดมะนงมะนาวก่อน พอเราจะล้ำก็บ่ล้ำครับข้าวตอน กินอย่างก็ก่ายครับ อ่าวันนี้มันห่อนเนาะซัดตำมะถั่วเลยนะครับ เดี๋ยวปอกมะนาวก่อนบีบมะนาวใส่เตือเดียวมะถั่วใส่เข้าไป เดี๋ยวฟังเสียงมันครับ ตำมันหมอกเรียกของบ่เรียกหลายนะครับเนาะถ้า ถ้ามันถ้ามันแหลวแต้วอย่างมดมันก็บ่ล้ำมันบ่ค่อยล้ำต่อใดครับ ใส่พองบ่ใส่หลายบีบมะนาวเข้าไปครับบ่ต้องใส่หลายเด้อครับเดี๋ยวมันจะส้ม ใส่สัก จ้อนอ่าใส่สักกีบสองกีบก่อนนะครับ <laughs> มะนาวแอนเดียวพอแล้วครับใส่แอนเดียว <laughs> เอาละครับ ตำไปจิ้มไปครับจางอย่างลองตักเขาเหรออ่า ถ้าจะจางก็ ถ้าจะจางก็จางผงชูรสนะครับ จิ้มเขาครับ อืมยางคือ เออเรียบร้อยแล้วครับผมเอาละปดเลย มาครับกินข้าวตอนด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวน้ำจำข้าวตอนด้วยกันครับ ถ้าจะกินกับแคบแคบรวมเลยครับเนาะมันหลายอย่างครับจะว่าแคบหมูจะแคบรวม อ่า มาเด้อกินข้าวตอนนะครับผม